สวัสดีค่ะทุกๆคน พบไปฟังช่องเมียฝรั่งท่านหนึ่งนะคะ เขาพูดเอาไว้ดีเลยนะ เรื่อง เมื่อสามีฝรั่งพามาอยู่ต่างประเทศ อยู่บ้านนอกบ้านนา แล้ว รับไม่ได้ เขาบอกว่าทำไมถึงรับไม่ได้ ในเมื่อ ก่อนที่จะตัดสินใจมาอยู่กับเขาเลือกเขาเป็นสามีเนี่ย ก็ต้องรู้ก่อนไหมล่ะว่าความเป็นอยู่เขาอะเป็นยังไงแบบไหน เวลาติดต่อกับผู้ชายเนี่ย ก็ต้องดู ต้องคุย สืบข้อมูลแล้วไงว่า เขาอยู่ยังไงแบบไหน แล้วทำไมถึงรับไม่ได้เมื่อต้องไปอยู่บ้านนอกบ้านนาในต่างจังหวัดของต่างประเทศ นี่คือสิ่งที่เขาพูดไว้นะ โป้คิดว่าหลายๆคนเนี่ย คิดไปว่าบ้านนอกของต่างประเทศก็น่าจะดีกว่าประเทศไทยแหละ ก็ทำให้ไม่ได้ตระหนักถึงว่า จะเจอกับอะไรบ้างไง เรารู้จักที่จะหาข้อมูลของประเทศที่คุณติดต่อกับผู้ชายเนี่ยนะ คุณคุยกับเขาอ่ะ คุณก็ต้องถามเขาแล้วว่าเขาอยู่ที่เมืองชื่ออะไร อยู่เป็นชนบทแค่ไหน เขาก็บรรยายบรรยายให้คุณ เมื่อคุณฟังแล้วเนี่ย ถ้าเขามีภาพส่งให้คุณดูด้วยก็ดี คุณก็ต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองด้วยไง ในอินเทอร์เน็ตอะมีให้ดูเยอะแยะ คุณจะได้เห็นภาพไงว่า เป็นบ้านนอกบ้านนาแค่ไหนยังไงไง หลายๆคนบอกว่าสามีเนี่ยอยู่บ้านนอกบ้านนาก็จริง แต่ไม่ได้มีอาชีพในการทำเกษตรเลย คนทำงานบริษัททั่วๆไปแหละ มีชีวิตอยู่แค่ชนบทเฉยๆ ก็ไม่ได้ทำการเกษตรใดๆ แบบนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยนะ แต่ความพอใจ ของคนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันไงคุณ บางคนน่ะเขาคิดเอาไว้ว่า เขาจะเจอแบบไหนแบบไหน เพราะเขาไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ได้เห็น ทำให้เขาเนี่ยคิดไปเองอะพอไปเจอสถานการณ์จริงแล้วก็เลยรับไม่ได้นะคะ ที่พูดมานี่ มาบอกมาชี้มาสะกิดให้หาข้อมูลด้วยตัวเองเพิ่มเติมด้วย ไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็ดูจากสิ่งที่ทางฝ่ายชายเขาให้เราดู เขามีภาพมาให้เราดูก็จริง เราก็ต้องไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอามาคุยกับเขาว่า ฉันไปดูภาพในอินเทอร์เน็ตมานะ ไม่เห็นจะเหมือนภาพที่เธอให้ดูเลยล่ะ ตรงนี้มันเป็นยังไงอย่างงู้นยังไงเนี่ย เราก็ต้องมีข้อมูลตรงนี้เพื่อจะพูดคุยทำความเข้าใจกับเขา เราจะได้รับสถานการณ์เมื่อไปเจอจริงๆได้ไง ก็วกกลับมาที่จุดสำคัญคือภาษาอังกฤษอีกไง เราสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ในระดับรู้เรื่อง เราก็จะพูดคุยสิ่งนี้ไม่ได้เลยไง เราสื่อสารภาษาอังกฤษได้ระดับรู้เรื่อง เราก็จะคุยได้ เราก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วเราก็จะไม่ตกอยู่ในสภาวะที่เมียฝรั่งคนนี้เขาพูดไว้ว่า ผู้หญิงไทยหลายๆคนเจอสามีฝรั่งพาไปอยู่บ้านนอกบ้านนาของต่างประเทศแล้วรับไม่ได้ไม่ไหว แล้วก็มีปัญหาเพราะหลายๆคนรับไม่ได้ไม่ไหว ก็อยู่ไง แต่อยู่แบบไม่มีความสุขไง อยู่แบบทุกข์ หลายๆคนคาดหวังเอาไว้เยอะ วาดภาพเอาไว้ดี เอาไว้สวยไง พอไปเจอของจริงแล้วก็ความฝันพังทลาย แล้วมีอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เมียฝรั่งคนนี้เขาพูดไว้เนี่ย เขาบอกว่าอย่าไปดูเมียฝรั่งคนอื่นๆที่มีอีโก้สูงที่ใช้ชีวิตหรูหราไฮโซ เพราะว่า วาสนาไม่เหมือนกัน ตัวป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยป้าโอ๊ตไม่ได้คิดว่าเป็นวาสนานะ เป็นเพราะตัวบุคคลเลือกและพิจารณา ใครที่คิดว่าวาสนา เป็นสิ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็เป็นความคิดของแต่ละบุคคลเลย สำหรับตัวโอ๊ตไม่ได้คิดถึงวาสนา เมื่อเรามีวาสนาแล้ว เราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราพิจารณาหาข้อมูลให้ถ่องแท้ด้วยประกอบประกอบกันก็ดีกว่าไหมล่ะ ถ้าเรามัวแต่หวังแล้วก็คิดว่ามันเป็นเพราะวาสนาพาไปหรือก็วาสนาฉันมีแค่นี้ เราก็จะได้แค่ที่เราได้ไง ถ้าเราได้ดี เราก็จะบอกว่าวาสนาเราดี ถ้าเราได้ไม่ดีเท่ากับคนอื่นๆที่เรามองว่าเขาดีกว่า เราก็จะบอกว่าก็วาสนาฉันสู้วาสนาเขาไม่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ว่า เอาละในเมื่อวาสนานำพาฉันมาเท่านี้แล้ว แล้วฉันจะทำให้ตัวเองได้ ดีกว่าที่วาสนาพาไปอีกได้ไหม โปก็พูดให้ในแนวของคนที่นึกถึงว่าวาสนานำส่งอะนะ ตัวพ่อโอ๊ตอะพูดอีกรอบนึง โอ๊ตไม่ได้นึกถึงว่าวาสนาเนี่ยเป็นตัวนำส่งหรือเปล่า แต่ถ้าวาสนานำส่งพ่อโอ๊ตสิ่งที่พ่อโอ๊ต ได้และมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้โอ๊ตขอบคุณวาสนา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยโอ๊ตขอบคุณตัวเอง เพราะทุกอย่างเกิดจากตัวเองเป็นคนเลือกและพิจารณา วิเคราะห์แยกแยะคัดกรอง <laughs> นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ